สวัสดีจ้าเพื่อนๆ บ้านนาสวนผสมจ้าวันนี้อยู่กับ เรา จะมาเพาะแหนแดงจ้าพี่น้องนี่ แหนแดง แต่ว่า ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนี่มาดูแหนแดงทางนี้จ้ะ นี่จ้ะแหนแดงที่เฮาเพาะไว้เมื่อนั้นจ้ะ คลิปที่แล้วมาเราเพาะได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วจ้ามันหล่นกะละมังแล้วนะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ะ เราจะขยายพันธุ์ต่อไปจ้าพี่น้อง มีทำนี่จ้าแล้วเราก็จะขยายต่อไปอีกนะจ้าเนาะ อ่ะมาดูทางนี้ นี่เราก็อันดับแรกเราก็เตรียมกะละมังภาชนะ อะไรก็ได้จ้ะใส่น้ำแล้วก็ใส่ขี้งัว ใส่ฝุ่นเท่านั้นจ้ะเราก็ ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นหรือว่าขี้งัวก็ได้จ้ะ หมักไว้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันจะมีฟองขึ้นมา บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ไปเอาเนื้อแดงตรงที่เราเพาะไว้มา มาใส่กระมังไปก็จะเนาะ ก็จะเอา เอาบ่ต้องหลายปานใด อย่าง เราจะมาลงกระมังอันนี้ อันหนึ่ง ตรงนี้ตรงหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายจ้า เดี๋ยวเขาก็จะขยายตัวของเขาเองนะจ๊ะเนาะ พอบ่ยากจ้ะพี่น้อง มาใส่ตรงนี้ไว้ แค่นี้ก็เสร็จจ้ะพี่น้องจ้า หรือว่ามันน้อยเกินไปเขาก็เอามาใส่อีกก็ได้จ้ะ มันมีด้วย เอามาอีกนิดนึง ใส่ฟองเลยจ้ะ ตบตบตบลง บ่ยุ่งยากจ้ะพี่น้องจ้ะ เลี้ยงแหนแดงไว้เถอะ ลดต้นทุนเป็นอาหาร ของพืชจ้ะเป็นอาหารพืชก็ได้ เป็นอาหาร ปลาจ้ะ อาหารไก่นะจ้ะนะผู้ใดที่เลี้ยง สัตว์ บ่หลายเราก็ขยายไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ก็เอามาลงอีกจ้ะหนึ่งกะละมังนี่จ้ะ อ่ะ แค่นี้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามา ไว้ให้มันเต็มกะละมังก่อนนะจ๊ะเนาะ